ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่พ่อกับแม่มาทำงานที่กรุงเทพเลยมาเช่าบ้านอยู่ที่กรุงเทพส่วนโจเป็นคนเชียงใหม่แต่พ่อกับแม่ส่งให้มาเรียนและอยู่กับลุงกับป้าที่กรุงเทพบ้านที่ผมเช่าอยู่จะอยู่ซอยเดียวกับบ้านลุงและป้าของโจผมกับโจเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถม จึงทำให้ผมและโจสนิทกันมากผมไปนอนบ้านมันบ่อยครั้งโจมันไว้ใจผมมากเพราะผมช่วยมันดูแลบ้านตลอดคือผมก็พอจะมีจิตสำนึกนิดนึงว่ามาอาศัยบ้านเขาก็ต้องช่วยเขาหน่อยก็ช่วยงานบ้านนิดๆหน่อยๆมันให้ผมพกกุญแจบ้านไว้หนึ่งชุดแต่แค่ประตูหน้าบ้านกับประตูห้องของโจบ้านของโจจะเป็นบ้านชั้นเดียวเนื้อที่ไม่ใหญ่ประตูทางเข้าเป็นลูกกรงเหล็กดัดเมื่อเปิดประตูหน้าบ้านไปก็จะเจอทางเข้าบ้านซึ่งเป็นห้องโถงที่ลุงกับป้าของโจเขาจะอยู่กันซึ่งโจจะไม่ให้ใครเข้าทางนั้นเพราะลุง ไม่ชอบให้คนนอกมาเดินผ่านนอกจากจะเป็นแขกของลุงกับป้าพวกเราจะเดินเข้าด้านข้างคือเมื่อเข้าประตูหน้าบ้านแล้วระหว่างประตูหน้าบ้านกับประตูห้องโถงจะมีทางเดินกว้างประมาณหนึ่งเมตรเดินไปทางด้านซ้ายของตัวบ้านซึ่งด้านซ้ายของตัวบ้านก็จะมีเนื้อที่กว้างอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วจะเจอประตูเข้าห้องนั่งเล่นซึ่งห้องนั่งเล่นมันสามารถทะลุกับห้องโถงได้ซึ่งเวลาที่เราไปกันก็จะแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง นั่งเล่นคอมเล่นเกมกันที่ห้องนั่งเล่น สอง เข้าไปนอนดูหนังในห้องโจ ซึ่งห้องของโจจะติดกับห้องนั่งเล่นเลย ลุงและป้าของโจแกอายุประมาณหกสิบกว่าๆลุงของโจแกไม่สบายผมไม่รู้ว่าแกเป็นโรคอะไรแต่แกจะมีกิจกรรมแปลกๆที่แกทำคือแกจะยืนกางแขนแล้วก็ตะโกนดังๆว่าออกไปคือดังมากระยะห่างของการตะโกนยืนทำอย่างนั้นประมาณสามสิบนาทีซึ่งแรกๆที่พวกเราไปบ้านโจเราก็ตกใจว่าแกเป็นอะไรไม่รู้ว่าเขาไล่พวกเราหรือไล่โรคส่วนป้าของโจแกเป็นอัลไซเมอร์แกจะชอบมาถามหาโจแบบว่าถามบ่อยมากเวลาแกไม่เห็นหน้าโจถามจนเราแอบขำไม่ได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ผมนั่งเล่นคอมของโจอยู่และโจก็อยู่ในห้องนอนของมันป้าแกจะมาถามโจไปไหน ผมก็บอกอยู่ในห้องครับป้าแล้วแกก็เดินไปดูในห้องโจแกก็เจอโจนะแล้วแกก็ถามโจกินข้าวยัง แล้วแกก็กลับไปนั่งห้องโถงบ้านประมาณสักยี่สิบนาทีแกก็จะเดินมาถามอีกโจไปไหน วันหนึ่งแกจะถามแบบนี้เป็นสิบรอบแต่ป้าแกเป็นคนน่ารักตัวเล็กๆเสียงเล็กๆผมเคยคุยกับแกบ่อยครั้งแกจะชอบเล่าเรื่องสมัยสาวๆลุงพาแกไปเที่ยวนู้นนี่วาเลนไทน์ก็ซื้อดอกไม้ให้นู่นนี่นั่นผมก็ไม่เข้าใจเรื่องอื่นๆแกกลับลืมแม้แค่เพิ่งคุยไปแมปแมปก็ยังลืมแต่เรื่องที่แกจำได้แม่นคือเรื่องลุงส่วนตัวลุงผมไม่เคยคุยด้วยเพราะแกดูเป็นคนดุๆเลยไม่กล้าเข้าไปคุย ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบห้า ครับ ย้อนไปเมื่อสมัยม.ปลาย ผมเรียนอยู่โรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งในกรุงเทพครับ กลุ่มเพื่อนพวกเราก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งเวลาพวกเราโดดเรียนกันก็จะไปบ้านโจตลอด เพราะบ้านของโจเขาค่อนข้างจะฟรีสไตล์ เพราะมันอยู่กับลุงและป้า ซึ่งแกจะไม่ค่อยสนใจโจสักเท่าไหร่ ปล่อยตามสบายแค่ให้โจมันเอาตัวให้รอดเป็นพอ ซึ่งบ่อยครั้งที่เวลาเราโดดเรียนกันไปบ้านโจ ก็จะไปกันไม่ต่ำกว่าสิบคน ด้วยความที่เป็นวัยรุ่น ก็จะคุยกันเสียงดังรบกวนลุงและป้าของโจมาก จึงทำให้ทุกครั้งที่พวกเราไปบ้านโจลุงแก จะชอบมาด่าเหมือนแกไม่พอใจที่โจ พาเพื่อนมาบ้านเยอะ แต่พอโจไปเคลียร์แกก็จะนิ่งๆไป แต่บางครั้งก็จะมีปากเสียงกันนิดหน่อย พอมีเรื่องมีปากเสียงกันบ่อยลุงแกก็จะล็อกประตูหน้าบ้าน เพื่อไม่ให้พวกผมเข้า เวลาพวกเพื่อนมาก็จะเข้าไม่ได้ ต้องโทรให้โจมันมาเปิดให้แต่ถ้าเพื่อนๆมาพร้อมผมก็จะเข้าได้เลย เพราะผมมีกุญแจ แต่ทุกครั้งที่เราเข้าบ้านโจเราก็จะรีบเดินเลี้ยวซ้าย แล้วไปเข้าประตูห้องนั่งเล่นทันที ไม่แวะสวัสดีลุงและป้าเพราะกลัวจะโดนไล่ตะเพิดออก จนเวลาผ่านไปพวกเราเรียนจบมัธยม พวกเราก็แยกย้ายไปเรียนมหาลัย ตัวผมได้ไปเรียนมหาลัยที่ต่างจังหวัด ด้วยความที่พ่อกับแม่ผมแกกลับมาอยู่บ้าน ส่วนโจนั้นเรียนต่อมหาลัยเอกชนที่กรุงเทพ พอเราเริ่มเรียนมหาลัยเวลาในการนัดเจอกัน ติดต่อกันในกลุ่มเพื่อนก็น้อยลง จึงทำให้ไม่ค่อยได้รู้เรื่องราวของเพื่อนแต่ละคนสักเท่าไหร่ จนเรียนถึงปีสองกำลังจะขึ้นปีสาม ช่วงปิดเทอมผมก็มากรุงเทพ เพื่อจะมานัดเจอกับเพื่อนกลุ่มมัธยม แต่ตอนมากรุงเทพผมติดต่อใครไม่ได้เลย เพราะผมไม่มีเบอร์ติดต่อใครเลย แม้แต่โจเองเพราะผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กับซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย จึงทำให้เบอร์ติดต่อเพื่อนๆก็หายไป แต่ด้วยความที่ผมสนิทกับโจที่สุด ผมจึงมุ่งไปที่บ้านโจเป็นที่แรก เผื่อเจอโจจะได้ให้มันช่วยกันโทรนัด เพื่อนๆมารวมกัน เพราะมันเรียนอยู่กรุงเทพ น่าจะยังได้ติดต่อกับเพื่อนๆในกลุ่มบ้าง พอไปถึงบ้านโจประมาณทุ่มหนึ่ง แต่ตรงห้องนั่งเล่นมันปิดไฟมืด เลยคิดว่าโจมันน่าจะอยู่ในห้องนอน เมื่อเดินไปประตูหน้าบ้านก็จะมองเห็นห้องโถง ที่ลุงกับป้าเขาอยู่เห็นว่าเปิดไฟอยู่ และลุงกับป้าก็นั่งอยู่ ผมก็เปิดประตูเข้าไปแต่ว่าล็อก แต่พอดีว่ากุญแจที่โจมันให้ไว้ผมยังมีอยู่ ก็ไขเข้าไปแล้วก็สวัสดีลุงกับป้า แล้วผมก็ล็อกประตูให้แกแกก็นิ่งๆนะไม่ด่าไม่อะไรผม ผมก็เดินเลี้ยวซ้ายไปเข้าห้องนั่งเล่นแล้วก็เปิดไฟ จากนั้นก็ไปดูห้องโจ ว่ามันอยู่ไหม สรุปมันไม่อยู่ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับ ผมจึงไปเปิดคอมที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็นั่งเล่นคอมรอโจมันกลับบ้าน จนสักสี่ทุ่มได้ผมก็เห็นลุงของโจเดินมาที่ทางเดินหน้าทางประตูห้องนั่งเล่น แล้วแกก็ทำกิจกรรมที่แกชอบทำ เหมือนที่ผมเคยเห็นคือแกยืนกางแขน แล้วหันหน้าออกไปนอกบ้านแล้วก็ตะโกนออกไป ทั้งๆที่ได้ยินบ่อยจนชินแต่ด้วยเสียงที่ดัง มันก็มีบางครั้งที่สะดุ้งเหมือนกัน ผมก็ไม่สนใจอะไรก็นั่งเล่นคอมต่อ แล้วป้าแกก็เดินมาหาผม แล้วถามผมว่าโจไปไหน ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหน เลยบอกแกไปว่าอ๋อมันไปซื้อของข้างนอกครับป้า มันกำลังจะกลับ แล้วแกก็เดินกลับไปห้องโถงที่แกอยู่ ส่วนลุงก็ยังคงยืนตะโกนออกไปอยู่เหมือนเดิม แต่ที่น่าแปลกใจคือทำไมวันนี้แกยืนนานจัง ตั้งแต่สี่ทุ่มจนตอนนี้ประมาณเกือบห้าทุ่มแล้ว แกก็ยังคงยืนตะโกนอยู่ ในใจผมก็คิดหนัก ลุงแกไม่คิดว่าข้างบ้านจะมาด่าเลยหรือไงวะ และในขณะนั้นป้าของโจก็เดินมาหาผมแล้ว ถามคำถามเดิมโจไปไหน ผมก็บอกเดี๋ยวมันก็คงกลับมาครับป้า แต่รอบนี้ป้าแกไม่เดินไปไหน แกยืนอยู่ข้างๆเยื้องๆกับหลังผมหน่อย ยืนอยู่อย่างนั้นเป็นสิบนาที ส่วนเสียงของลุงก็ยังคงตะโกนอยู่อย่างนั้น ด้วยความที่ผมรำคาญ ผมเลยปิดคอมแล้วไปรอโจในห้องมัน ก็เปิดหนังดูไปเรื่อย ด้วยความที่ห้องมันปิดทึบและบวกกับเสียงหนังที่ผมดู มันก็ทำให้ผมแทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกห้องเลย ผมนอนดูหนังแล้วก็เผลอหลับไป ไม่ทันใดผมก็สะดุ้งตื่นด้วยเสียงเคาะประตู ผมดูนาฬิกาเวลาตีสองกว่าๆนี่แหละ ผมก็คิดว่าโจมันกลับมาแล้วผม จึงบอกโจมึงจะเคาะทำไมนี่บ้านมึงนะ เปิดเลยกูไม่ได้ล็อก หลังสิ้นเสียงผม ก็มีเสียงเบาๆว่าออกไปผมนึกในใจลุงแม่งยังไม่หยุดตะโกนอีกหรอวะ ไม่เกรงใจข้างบ้านเลยหรือไง แต่รอบนี้ทำไมรู้สึกว่าเสียงมันเหมือนอยู่ในบ้าน หลังจากสิ้นเสียงลุง เสียงเคาะประตูก็ตามมาผมจึงลุกขึ้นไปเปิด สรุปเป็นป้าแต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจ และรู้สึกกลัวคือลุง ลุงแกยืนอยู่ข้างหลังป้าด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด แล้วป้าก็ถามว่าโจไปไหน ตามมาด้วยเสียงของลุงตะโกนว่าออกไป แกพูดสลับกันสองคนไปมาโจไปไหน ออกไป ผมรู้สึกกลัวมาก รอบๆบ้านเงียบสงัดมีแต่เสียงลุงกับป้าที่ยังคงดังอยู่ ผมทนไม่ไหว แหวกทางป้ากับลุง จังหวะที่เดินจะพ้นจากป้าและลุง ป้าแกก็คว้าแขนผมแล้วถามว่าโจไปไหน ต่อด้วยเสียงของลุงที่หันหน้ามาแล้วตะโกนว่าออกไป ผมกลัวเข้าไปใหญ่สะบัดมือป้าออก ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกได้ แต่รีบวิ่งออกจากบ้านของโจ แต่ด้วยที่เราล็อกประตูไว้ เลยทำให้เปิดไม่ได้ทันที จังหวะที่กำลังหากุญแจจะไขประตู เสียงลุงก็ตามมา ออกไป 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 เสียงตะโกนไล่หลังผมมาแกยืนอยู่ในห้องโถงที่แกชอบอยู่แล้วตะโกนอยู่อย่างนั้นส่วนป้าก็กำลังเดินมาหาผมพร้อมพูดว่าโจไปไหน ผมลนมาก มือไม้สั่นไปหมดเสียบรูกุญแจแทบไม่ไหว หลังจากที่ผมหลุดมาจากตรงนั้นได้ผมก็ใส่เกียร์หมาวิ่งไปจนถึงปากซอยบ้านของโจตรงปากซอยก็มีเซเว่นอยู่ผมจึงนั่งหน้าเซเว่นตั้งสติแล้วพยายามคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมป้าแกสติเลอะเลือนไปหมดแล้วหรอทำไมลุงเขาถึงทำแบบนั้นกับเราหรือช่วงสองปีก่อนที่เราไม่ได้มาหาโจเพื่อนเราคนอื่นๆมาทำอะไรให้ลุงเขาเกลียดพวกเราหรือเปล่าจนถึงขั้นต้องไล่อย่างกับหมูกับหมาขนาดนี้ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบตีสี่แล้วผมก็ไม่รู้จะไปไหนดีเนื่องจากบ้านเพื่อนที่สนิทที่สุดเพื่อนก็ดันไม่อยู่แถมยังโดนไล่ออกมาผมเลยนั่งอยู่หน้าเซเว่นจนเช้าแล้วผมก็ไปหาบอยคือบ้านของบอยจะอยู่หลังโรงเรียนมัธยมที่เราเคยเรียนกันมันเลยเป็นเพื่อนคนเดียวที่ผมพอจะไปหาได้ถูกพอไปถึงบ้านของบอยผมก็เจอมันช่วยแม่มันจัดร้านขายข้าวแกงผมเดินเข้าไปหามันพอมันเห็นผมมันถามผมว่าเฮ้ยไปไงมาไงเนี้ยแล้วทำไมสภาพดูแย่จังวะผมก็บอกเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมีเบอร์ไอโจเปล่าโทรหามันให้หน่อยแล้วบอกให้มันมาหากูที่แต่ตอนนี้กูขออาศัยนอนก่อนได้ไหมกูยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนบอยมันก็บอกเครเค ไปนอนที่ห้องกูก่อนเลยเดี๋ยวกูช่วยแม่กูจัดของเสร็จกูจะโทรบอกไอ้โจมันฮะผมตื่นมาตอนบ่ายสามก็เห็นโจกับบอยมันนั่งคุยกันอยู่ผมก็รีบลุกขึ้นมาบอกโจเมื่อคืนกูไปหามึงที่บ้านมาลุงกับป้ามึงทำกูแทบบ้าแล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ให้มันฟังหลังจากที่ผมเล่าเสร็จโจมันก็ถามผมว่ามึงเข้าบ้านไปได้ไง ผมก็ตอบมันว่า ก็กุญแจที่มึงให้กูไว้ไงโจมันก็บอกกับผมว่าใจเย็นๆแล้วฟังกูนะ ลุงกูเสียไปได้สามเดือนแล้วแกเป็นมะเร็ง ส่วนป้าน่ะหลังจากที่ลุงเสียป้าแกก็ไม่ยอมกินข้าวกินปลาจนร่างกายแย่แล้วก็เสียตามลุงไปหลังจากที่ลุงเสียแค่สองเดือนส่วนกูเองหลังจากที่ป้าเสียก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านพอดีกูไปนอนหอเพื่อนกูก็เลยเอาแม่กุญแจล็อกหน้าบ้านไว้แล้วไอ้กุญแจนี้มึงไม่น่าจะมีนะผมช็อกไปแป๊บนึงแล้วก็พูดขึ้นว่าอย่ามาตลกอำเก่งนะไอ้ไฟแต่ตอนนั้นใจผมนี้ตกลงไปอยู่ตาตุ่มแล้วมันบอกถ้าไม่เชื่อไปบ้านกับกูผมโจและบอยเลยไปที่บ้านของโจกันพอไปถึงหน้าบ้านผมก็เห็นแม่กุญแจล็อกอยู่จริงๆแล้วโจก็ไขพาเข้าไปดูรูปลุงกับป้าที่แขวนอยู่ที่ห้องโถงใต้รูปเขียนเอาไว้ว่า ชาตะมรณะ พอเห็นรูปผมถึงกับขาอ่อนจะยกมือไหว้รูปลุงกับป้ายังยกจะไม่ขึ้น หลังจากวันนั้นผมไข้กินไปสามวันเลย แล้วผมก็ไม่กล้าเข้าไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีกเลย ทุกวันนี้ผมยังจำหน้าและเสียงของลุงและป้า ที่ยืนอยู่หน้าห้องของโจได้ขึ้นใจ ปัจจุบันไอ้โจมันก็ย้ายกลับไปทำงาน และอยู่กับพ่อกับแม่ที่เชียงใหม่แล้ว ส่วนบ้านลุงและป้า ก็ยังใช้อาศัยมาพักบ้างบางครั้งเวลามาเที่ยวกรุงเทพ